เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเราจะมาทำน้ำพริกหนุ่มนะครับพี่น้องครับ มากันเลย น้ำพริกหนุ่ม มาเผาพริกกันเลยครับผม พริกหยวกครับ พริกหยวกงาม ดังไฟหัวกันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย พริกแหม เป็นตาผัดแซ่บครับผม เผาเสร็จประมาณนี้แหละครับ ให้มันสีมันเกรียมนิดนึงครับ บ่ต้องเผา นี่เดี๋ยวมันสิไหม้ เฮาก็สิมีหอมแดง กระเทียม ใบมะกรูดครับ ผัดให้มันหอมเลยครับพี่น้องครับ ใส่ลงไป ผัดให้มันหอมมันเกรียมจักหน่อย บ่ต้องดำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมันสิเหม็นครับ สีบ่ฮอดดำปานใดครับพี่น้องครับ ครับ ผัดไป ผัดไปจักหน่อย ผัดพอประมาณคือเฮาตำแจ่วอยู่บ้านนี่แหละครับผม นี่เฮาก็สิมาตำรวมกันได้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ตำบ่ต้องตำละเอียดหลายครับพี่น้องครับ ได้ประมาณนี้เฮาก็สิมาปรุงผง ปรุงผงนัวจักหน่อยครับพี่น้องครับ ใส่หน่อยๆ ใส่หลายก็แซ่บหลายคือกันว่า <laughs> ผงนัว ใส่รสชาติจักหน่อย รสชาติก็คือรสดี บ่ต้องใส่หลายครับพี่น้องครับ ใส่หลายมันสิแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ <laughs> ใส่หน่อยๆ ครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อย ซิดลงไปครับพี่น้อง ซิด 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 จักหน่อย ซิดจักหน่อยครับพี่น้องครับ น้ำปลาครับ แล้วเราใส่ปลาร้าจักหน่อยครับ ขาดบ่ได้เลยครับผม ทีเด็ดเลยครับตัวนี้ครับ น้ำปลาร้าครับผม ใส่ปลาร้าไปนิดนึงครับพี่น้องครับ ปลาร้า คุเล่คุเล่จักหน่อยครับ ตำ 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 ตำให้มันเข้ากันครับ ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำมะขามเปียกครับพี่น้องครับ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปเลยจักหน่อยครับพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายครับ มันสิเปรี้ยว ใส่จักหน่อยครับ นั่นละ ใส่ลงไปครับ ใส่จักหน่อย ประมาณนี้แหละครับผม ก็คุเล่คุเล่ซิมเบิ่งให้เข้ากันล่ะครับ เฮาก็ปรุงซิมเบิ่ง บ่แซ่บก็ใส่เครื่องปรุงจักหน่อยครับ เฮ็ดให้มันแซ่บพู้นล่ะครับ มื้อนี้สิไปขายคือเก่าล่ะครับผม ไปขายเช่นเคยครับพี่น้องครับ นี่ได้ประมาณนี้ครับผม ปรุงหลายมันสิแฉะ เฮาก็ปรุงพอประมาณว่ามันแซ่บล่ะครับผม คันตำโดนมันก็สิแหลกเกินไปครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ล่ะครับ มันจั่งสิเกาะติดกัน กะหนังหมูทอดกรอบล่ะครับผม หนังหมูกรอบ แคบหมูบ้านเฮาล่ะครับ โอ้ ผักหวานว่าสิเอาไปแกงกะเป็นตาแซ่บคักพุ้นนะ <laughs> ครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเด้อ ทางยูทูบกับช่องเชฟเพียวคนอุดร ทางเพจกะเชฟเพียวสูตรเงินล้านครับผม สำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับผม